ซอยหยัง
สร้อยคาครับไอ้ผมว่าเสียเคียงมันนะ
เร็วเลยพี่น้อง
สมมุติซื้อครับย่านผู้มือบ่ยัง
อยู่ของหน้าเอา
ห่วย ทำได้ครับ ทำ ใส่เบิดขวดหรอครับมันยังเสียบพริกนั่น นั่น คักๆลวดตัวเบิดขวดลวด Okay. Yeah. จะสิบิดขวด รู้อยู่
เวลา เลิศ ออกมาวิวสวน
ไปเอาเกลือมาให้หน้าได้ไหม
เบอร์เอียบอ่ะเด้อนี่ ซุ่มซุ่มอ่ะ
เอาได้อบ้านพี่น้องถ้าเบิ่งบัดตอนสุกพุ่นละ
ใส่ปีกแล้วติ
มือกดไว้หน้านี่
มั่นใจนะ <laughs> มันจะออกมาใหม่หรือออกมาอย่างเรามาลุ้นกันค่ะ
โอ้ยคักก็เสียบเลี้ยวแดนไปแดกพุ่นได้ครับนี่มือนี่ โม่บาง
บางก่อนบ่
ๆอ่ะ
อยาก
ลงอีกลงอีก
ไปลงอีกนึง
เปี้ยงไหม ใส่หลวดนะ มาอีกหลวดเอามันปิดถึงมันมิดพุ่นน่ะ เฮ้ยนั่นละ
จะมาก็เดี๋ยวฟังกูเปียก ไปนะ
แต่ยังออกเด้อสัว ถ้าเบิ่งครับบานมันสิใหม่หรือมันสิคือว่าบ่
เอาแล้วเริ่มแล้ว
หาใหม่มาเคลียร์เคลียร์เฟียงเด้อ เด็ก
ไปหาใหม่มาเตรียมไว้ไป พี่เตอมาเนี่ยหาไฟ มีไฟละโอ้ยห่อน โอ้โอ้สุดยอดเลย
รอบกองไฟ
มา
ปิดปิดนะ ปิดปิดนี่ ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ไปเลย
เต้นนำเลย
ทองงอ
เอาอีกบ่เฟียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวหดน้ำครับหดน้ำ
ยกดิ
ซุ่มมันนะพี่
ยกว่างเลยสิ
เออไปใกล้ๆเออ
โอ้
ต้องมีอยู่ทางนี้ตัว
อืม
นั่น แถวฝุ่นล่ะ
พร้อมพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
แทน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  <laughs> อ้าวรุ่นรุ่นรุ่น
ไข่บ่สุกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เซฟมือใหม่ตัวเขาว่า
ห่อนบ่ มั่นใจบ่อย่าเพิ่งสัมผัสก่อน
บ่มั่นใจปานใดดอก
<laughs> เออ
เว้ย ต้องอีกจักข้าวเนาะ
มันจะสุกแล้วเด้
อืมมันสิสุกล่ะ
เออสุกแล้วสุกแล้วโอ้ยเลิศเด้องามงาม
บ่บ่ทันได้สุกบ่ทันได้สุก เอาอีกจักหน่อย
เอา
มันบ่ทันได้สุกเด้ มันบ่ทันได้สุกเด้
เสียบมือใหม่เอาอีกอ่ะงุ้มอีกงุ้มอีก
แต่ว่ามันใกล้สิสุกล่ะพี่น้อง
เอามือแตะเบิ้งกันนะเอามือแตะเบิ้งมาได้บ่
อีกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันสิเขาสิว่าเป็นปอบเด้
อ่ะอ่ะโอเค งุ้มอีกงุ้มอีกค่อยๆเด้อ
รอบนี้บ่พ่มน้ำยองยองเพียงให้นาน
เดี๋ยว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 
รอบนี้
จะเล็กปีกค่ะ
ได้เห็นบ่รอบนี้
ได้ได้โอเคโหลดโหลด
โอเคเลยพี่น้อง
หนาไฟเนี่ย
เดี๋ยว
ส่องมาให้ ฮือๆกันนะ
เอาไฟมาทิพย์เอาไฟมาแล้วเอาไฟเครื่องอะมาใส่
ซอยอีเมแล้วเดี๋ยวนี้กินเฮ็ดหยังแล้วจะได้เอาอีเมซอย
อืมเนี่ยเครื่องโทรศัพท์ฉันจังเลย
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว
คุณเซนเอ้ย
โอ้
มาอันนี้ไปเก็บลูกไว้ขวดน้ำปูน้ำปลาไปเมียนถ้วยที่เสียงให้มันแล้วไหม
เตรียมน้ำไม่ฮดได้บาดนี่
ออกก่อนขี้ดินมันสิเหี่ยใส่จาน จานต้มน้ำนั่น
ระวังสูนไก่ของขวบเด้อ
แทมทาแดแดมแทมแทม
หนึ่ง
แทมแทมแทม
ยกขึ้นตรงๆเลยเจ้า
แทม
เอ้ยตั้งเครื่องใหม่ก็ว่าซะบ่ สุก โอเค
แจ๋ว
แจ๋ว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 
โอ้เห็นบ่มันมือใหม่เขา
แก้วโควิดแก้ว
โอ้
ไงเขาเปิดรอบแรกไง
ไม่ต้องเอาน้ำไม่งอน
แจ๋วแจ๋ว
มันปิดบ่ เงียบมันนะ
อืม รอบแรกมันบ่เขาแต่ว่ารอบสองมันนี่มันเขา
มันก็ไหนเนาะ
แจ๋ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
แจ๋ว
เอาเอาเนี่ยมาใส่ตัว ลูกกระได
ซ้ำเฮานั่นดี
แก้วโควิดแก้ว
อ๋อ เออ
โอเค ผ่านภารกิจพี่น้องเอ้ย
อื้ออื้อ
น้ำ ว่าสิเอาน้ำมันกะ
ยองจับ
เออฮ้อน
แม่เอาขามาดึงขวดออกให้ข่อยไหม
อืม อ๋อเดี๋ยว หาตรงนี้น้ำมัน
แก้วแก้ว โอ้บ่ได้น้ำเลย
หำมันก็เอาตัดใบตองมาอันจับเป็นหยังเอาใบตองมาอุ้ม
โอ้ หัวมันใหม่เว้ย
ตัดใบตอง
ประมาณนั่นแหละพอดี
โอ
ที่ใส่ละมีด
้ย
เป็นได
เย็บเฝ้าเย็บเฝ้าเดี๋ยวไม่จะตัดใบตองให้
อืม โอเค
มีดที่ใส่ล่ะ
อาซิมึง
บ่เข้ม นัวโอเคพอดีเป๊ะเลย
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาเว็บสองมาให้จับ
อืม
งอยงอยใส่ซ้ำเลยเหรอ
มึงชิม
งอยลงใส่สีข้าวผู้สิบ่เว้าจะได้กู
อื้อคักขนาดพี่น้อง
แก้วแก้ว
ฝีมือเสียบใหม่เพิ่น
งอยใส่ซ้ำเลยบ่
แก้วแก้ว ยองยองจับซ้ำขึ้นด้วย
โอ้เสียงดัง
งูสั่นเลย
แจ๋วแจ๋วตูดแจ๋วแจ๋วซุ่มตูด
ไป
เลิศ
มันแย่งให้เราพี่
อืม
ไม่แย่งอีกกันนะ
เกี่ยวหัว
ผ่านภารกิจผ่าน โอเค โอเค โอเค
ขันบ่มีขี้ฝุ่นนี่ที่วะ
อ้าย
อุ้ยนี่ขันขามันหลอกขึ้น โอเค ผ่านพี่น้อง
นี่เซฟบอกว่าถ้าหนังอ่ะลอกออกจากกระดูกมังคาย เลิศผ่านแจ๋วแจ๋วโอเค จบภารกิจ ผ่านห้าดาว